วันนี้ไปหาแนวอยากแนวกินคือเก่าครับผม <laughs> อ่ะ ตอนนี้อุปกรณ์วันนี้เหมือนเดิม พลุเป่ากบ สิมานบ่วันนี้
หมัน
วันนี้สามเซียนวันนี้มีสามเซียน เอ๊ะบ่มีพลาดดอกวันนี้ หลายหูหลายตาปานนี้แล้วเอา
มาแบบ
หอมติดกุญแจเนาะ
ไปไปไป
กบนี่ทำนี่
เออไม้นี่งามแห้งไม้นี่งามแห้ง มีตัวบอมีตัวหรือไม่ มาดูกันมาดูกันเอา
ลงมันได้ลงมันตก
ไล่ไล่ไล่
ไหลนี่ก็ท่วมนี่ท่วมนี่สนามนี่แถวนี้หลายเลยแถวนี้แถวนี้ ยังบอกเดียวพอนี่บนนี้
ไม้นี่น้องน้อยๆครับผม มันโดดลงสองโต้แล้วมั้งนึงตัวใหญ่อยู่ครับผมเอามาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง เขาสูบน้ำน้ำนี่ หรือน้ำแห้งก็จะได้จับเอาเลยแล้วนี่ <laughs> เฮ้ย เอาเลย จึ๊กอุ้ยโดนเนาะ โดนแล้วหนึ่งแต้มเอาเอา ตัวแรกแหกมัน บ่ซ้ำบ่บ่ซ้ำบ่บ่หลุดบ่
โอ้ต้องไปใช้ยังใช้
<laughs> เอาเหลืออีกตัวหนึ่งเอา นี่พรานตายจัดให้แล้วตัวหนึ่งเอา นี่ มาแล้วมาแล้ว เอาตัวแรกแหกมันตัวแรกแหกมันเออ
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม ไงอยู่ครับไงอยู่
อู้ใหญ่เลยนี่ คือคือคือ <laughs>
เดี๋ยวแรงหาตามแก้ว
นี่ คือคือ
แล้วตามพริกลบแหละ
เอาอีกตัวหนึ่งเต้นขึ้นโคกแล้วครับผมขอป้าไปแล้วโอ้ยเสียดาย ตัวใหญ่สำคัญเอง เอาอะไรเบิ้งอะไรเบิ้ง โอ้ยปลาใหญ่น้ำนี่ ที่เห็นบ่ละไก่มันนี่โอ้ อู้ อู้ อิหยังวะ บ่คือบ่คือ โอ้ยจอบไปปานนั้น
ตัวผิดไรกี่
อู้
มันแห้งมันแห้ง
โดน
นี่โดนแล้ว
ได้ยินหอดพี่ด้วยสุดยอดเอ้า
หลุดหลุดแล้วโดนแล้วหลุด
หืม นี่ของแท้ของแท้เพิ่น
ของผู้เพิ่นแล้วนี่
นี่แหละ คนเห็ดผุของแท้
เทียดเนาะ
จึกอุ้ยบ่มีพลาด เออ สองดอกติดแล้วครับผม ตาพริ้งตาพริ้ง แน่นอนเนาะ
นี่ไอ้
สองโตเลยหมานเอานี่นี่ขึ้นแล้ว
มาแกะตัวโอ้ย
เอาลองเบิ้งนี่เอาโชว์หน้ากล้องนี่เบิ้งเป็นจังได
โอ้ยเฉียดดังมันน้อยๆเอ้ย
ยังลูกผู้ออกไปนั่น
โอ้ยผูกเก็บได้นั่น
โอ้ ยตายตาย หืม
โอ้ยยังบ่ถือดอกโอ้โหอยู่บนนี้
เอา เอาเนี่ยเอาเอาปั่นเดี๋ยวมึงเดี๋ยวนะไก
อันเยอะน่ะถ่ายแล้ว
พร้อม เอาโอ้ขึ้นหลายน้องนี่ ตัวที่สามตัวที่สี่แล้ว จึกเฉียดเอาไปทางพี่ทีนึงเอา
ไปแล้ว โอ้ยเหงื่อแตกทำนี่แล้วเว้ย
เอาอันนี้ก็ออกกองแน่ไ่ได้ยิ่งผิดตลอด
โอ้ยฮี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 
นี่ นี่เอาดึกของเพิ่นแล้ววันนี้เอา
ฮี ฮี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นแล้วครับผมนี่ นี่ขึ้นเรียงกันสองตัวเลย เอาทางไหนเอาพันเป้าไม้ โอ้โห บุ้ยเอาทางบนยิงตัวนึง
ว่าแล้วคนยังสั้น
ปิด อุ้ยตัวใหญ่เองนั้น เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ใส่
เห็นอีกแล้วตัวนึงครับผม อึ๊กอุ้ยเฉียดครับผม <laughs> สุย
เป็นงานเราอะ
ใหญ่ขึ้นแล้วตัวใหญ่ขึ้นแล้ว อุ้ย อู้กบใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่เลยเด้
ออกตัว
<laughs> เดี๋ยว คนใดฮอดปลากระเด้าไปแจวเบิ่งเด้ เออพอได้ปนมื้อนี้พอได้ปน
จะได้ปนอยู่ เดี๋ยวมาซื้อบัตรกับผู้ครับ
<laughs>
ว่าได้ปนแน่นอน
แน่นอนของเพิ่นมื้อนี้เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม